เย้ทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับบีอีกแล้ววันนี้บีอยู่ในป่านะจ๊ะตามคำเรียกร้องเลยเมื่อไหร่จะไปเก็บเห็ดสักทีตอนนี้บีอยู่ในป่าแล้วก็ฝนเพิ่งตกทุกคนอ่ะพูดไปด้วยเดินไปด้วยจ้ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฝนมันเพิ่งตกนะคะประมาณ 2-3 วันทุกคนก่อนหน้านี้คือแห้งอย่างที่บีบอกไปบางคนก็แยบเข้ามาโอ้โหป่านนี้เห็ดเต็มป่าแล้วมั้ง ไม่เต็มจ้ะบีแอบมาดูว่าไปจริงๆบีแอบมาดูคือ มันยังไม่ออกไงทุกคนถ้าออกอ่ะก็คงจะเป็นป่านี้ปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า แต่ว่าที่แน่ๆมันก็คงจะมีเห็ดเหลืองอ่ะก็คือเห็ดมันปูอ่ะทุกคน ลืมบอกไปบีมากับ เอาไหนล่ะ อ๋อนู่นฝรั่ง <laughs> ฝรั่งอยู่ข้างหลังจ้า พอดีจะไปบ้านพักร้อนบีก็เลยแวะมา ดูซิมีเปล่า ข้างหน้าเลยทุกคนไปจ้ะลุย เดี๋ยวไปดูกันอุ้ยแอบหนาวนะเนี่ย อากาศอ่ะโอ้เข้ามาปุ๊บแมลงบินเข้าหัวปั๊บ ทุกคน2 วันมันก็จะออกลืมยังไม่ออกหรอก มันยังไม่ออกหรอกเชื่อเถอะ เฮ้ยทุกคนเจอเห็ดไอ้นี่อะไรนะเดี๋ยว นี่จ้าเห็ดอูดอกแรก <laughs> โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วว่ะเดี๋ยวนะอ้าวลืมชื่อเห็ดเลยจ้าไม่ได้เก็บนาน เห็ด ตะไคร้ บ้านเราเรียกเห็ดตะไคร้แต่ว่าอันเนี้ยที่ฟินแลนด์นะทุกคนมันไม่ได้หอมเหมือนที่บ้านเรานะคะเนาะจากที่เอาไปกินนะเพราะว่าบอกว่าที่บ้านเราอ่ะจะหอมมากนี่จ้า เห็ดดอกแรกของเราพี่เต๊กนี่จ้า ดี วาเตโรเอโก
Joo, tuossa oli samanlainen. Potkasin.
เอกะ
Se oli kyllä madon syömä.
นี่ทุกคนดอกแรกปะ ไปต่อเลยจ้ะ ว่าไปเดี๋ยวขอตัดก่อน โอ้โห ทุกคน <gasps> มันจะได้ไหมเนี่ยหนอนนะ โอ้ยหนอนดูกำลังออกมาเลยนะเห็นไหม ขออภัยนะคะ หนอนบีไม่บริโภคนะอันนี้ก็ได้อยู่โอเค นี่จ้าดอกเขาเห็นไหม นี่ก็ได้อยู่นะไป <laughs> มันใช่หรือจะได้ดอกเดียวฝนก็ตกจริงๆป่าก็มืดนะทุกคนแต่ในกล้องอ่ะมันจะดูสว่างหน่อยใช่ไหมแต่จริงๆมันมืดนะเนี่ย ฝนตกแล้วเนี่ยโอ้ยตายแหละ มองไม่ชัดเลย โอ้ยเงียบมาก พี่ติ๊กบอกว่าจริงๆแล้ว
Pieniä.
โยไร้ตาตะกายสิน พี่ติ๊กบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันยังไม่ออกหรอกบี้นู่น เดือนสิงหานู่นวะเออมันก็จริง จริงปกติบีถ้าเข้าไปดูคลิปเก่าเนาะก็จะเดือน7ปลายๆแล้วก็เริ่มสิงหาทุกคนเห็ดจะออก แต่ว่าตอนนี้เงียบมากจ้ะ โอ้โหโล่งมากจ้ะ ปะ ออก <laughs> ได้ดอกเดียว ว่าไปทุกคนจะออกแล้วนี่จ้ะเจอเห็ดเหลืองเห็ดมันปู แต่ก็อันนี้เล็กมากรอก่อน แต่ว่านี่เราจะเอาอันนี้ <laughs> ฝนตกได้ยินเสียงฝนไหมทุกคน <laughs> ฝนตกจ้ะ มันแห้งมากทุกคนตรงเนี้ยไม่มีเลยอะเชื่อไหม โอ้ยกรอบมากเลยเพิ่งจะโดนฝนดูจ้ะ ดูความแห้งแล้วก็มาโดนฝน หักเลย ก็ได้แค่นี้จ้ะอันเล็กๆก็รอก่อน โอ้ยฝนตก โอ้ทุกคนดู
Minusta Bee taisi mennä siitä.
ลูกพี่ เหยียบหรือเปล่าเนี่ยดู ตู้อตตมาน ดู โอ้โห
Minusta Bee taisi mennä siinä kohtaa.
โอ้โหลูกพี่เหยียบ
No, kyllähän minä olisin varmaan ton kerännyt.
<laughs> ลูกพี่บอกแต่เดินอะไรเหยียบถ้าเป็นฉันน่ะ ฉันเก็บไปแล้ววะโอ้ยมันแห้งดูทุกคนโอ้ยฝนไปจ้ะอู้